เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้มันเกม Animal Revolt Battle Simulator หรือเกม ARBS นะครับนะถ้าท่านคนได้ยินเสียงเพลงซีก็ไม่ต้องแปลกใจก็เปิดไว้นะครับนะ นะครับวันนี้เราเล่นตัว Godzilla ที่โคตรแหลก Godzilla ตัวนี้ผมทำเองนะครับนะผมทำเอง กับมือเชื่อผมเถอะนะ Godzilla เนี่ยมันจะได้เป็นอยู่ที่ขั้นไหนก็ไปดูกันเลยอ่ะการจะ test ความโหดนะครับนะผมว่ามันต้องเจอกับมนุษย์หมาป่าก่อนตัวนี้มันจะโหดขนาดไหนนี่โคตรแหลกเลยนะครับนะ Godzilla โอ้ เชี่ยโหดแน่ๆ เอาแล้วนะครับนะเอาแล้วนะครับอ่ะเอาแล้วนะครับคราวนี้นะครับมันต้องเจอกับ ไอ้กลุ่มตัวไร้ประโยชน์นะครับนะกลุ่มตัวไร้ประโยชน์ไอ้เฮียแหลกที่หายมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง โอ้ ไม่รอดนะครับก็สลอบ ทำไมกระจอกอย่างนี้วะเฮ้อแกดูถูกฉันเกินไปแล้วนะ เลือด Godzilla แค่เลือด Godzilla มันพอๆกับทีเล็กนั่นแหละ มาดูกันว่าไฮด้า3ตัวจะไหวไหมนะครับนะ Godzilla บอก เฮ้ยพวกเราไอ้ Godzilla นี่มันจะแหกปากครับ เอ้ยนะครับนั่นไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยผมว่าเปิดเพลงซิงมันไม่ไหวปวดหัวนะครับนะแป๊บนึง นะครับนะเรียบร้อยตาย นะครับไม่รู้แป๊บนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บขอตัดโอเคค่อยโล่งใจขึ้นมาหน่อย ตะกี้ตกใจหมดเลยเพลงซีไอ้สัส โอเคช่างแม่งตัด ผมว่ามันต้องเจอกับนี่แล้วหรอนะครับนะ ผมว่าต้องเจอกับแก๊งนี้แล้วล่ะนะแก๊งสามสหายพลังคนโคตร เฮ้ยตายโคตรง่ายกากอยบอกเฮ้ยฉันเลือดตั้ง 4,000 แล้วทำไมฉันตายง่ายจัง Godzilla ตัวนี้มันไม่ธรรมดามันปล่อยสายฟ้าได้ นะครับนะมันปล่อยสายฟ้าได้ โอเค ไม่ต้องไปตกใจเสียงคีย์บอร์ดมันไม่ใช่เสียงคีย์บอร์ดของผมนะครับ มันเป็นเสียงคีย์บอร์ดของพี่คอยนะครับมันไม่ใช่เสียงคีย์บอร์ดผม งั้นผมให้มันเจอกับ งั้นผมให้มันเจอสาม งั้นผมให้มันเจอสามจุลเทพนะครับนะ สามจุลเทพมันจะเป็นยังไงโอเคไปดูกันสามจุลเทพนะครับเราบอกเฮ้ยเราไปจัดการมัน นะครับนะซึ่งก็สู้ไม่ได้นะครับนะตามเคยนะ Godzilla มันเก่ง เฮ้ยตอนนี้ผมว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
Yo what's up
โอเค
คือกู stream ยังวะ
ซึ่ง Godzilla ตัวต่อไปที่เรามาเจอกับ Godzilla นะครับผม ผมแถม
สักเกม
ไอซอมคอสนาทัศหรือว่าบักคอมปลีเข้าไป
ไม่รู้กูทำอะไร แป๊บนึง เพื่อเป็นการ
นั่นแหละไม่รู้ว่าใช่คอมปีป่ะนะ
สนทนานะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อย
เล่นเกมอะไรดี จะเล่นเกมอะไร
มันก็แค่พูดไดโนเสาร์มี skin โง่ๆนะ
นะ
ผมก็ว่าอยู่ทำไมมีเสียง
หาลูกบอกเรา
นะครับตายนะครับนะ
โอเค
ตาย
ก็
มาดูกันสิว่าเมกาโลดอนอ้วนนะครับนะถ้ามาเจอกับนี่นะครับนะถ้ามาเจอกับก็อดซิลล่านะครับนะผมว่าไม่รอดแหละ
มีอะไรมากมายเป็นยังไงเบาเกินไปหรือเปล่า ลองขอ ต้าก็ไม่ได้ เป็นอะไรของไอ้คน
มันจะไม่รอดได้ไงวะ
ไม่ไหว นะฮะ
แน่นอนนะครับไป ไม่มีเสียงเกมแท็บไอ้เหี้ย เฮ้อไอ้พวกฉลามไว้จะมาเกาะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยไปไกลๆฉันเลยตายก็อดซิลล่าตัวนี้มันขี้โกงมันปล่อยสายฟ้าได้
ยอด เดี๋ยวก่อนทำไม ขึ้นว่าเล่นคอนเทนต์วะ
นั่นแหละ
เล่นเกมสักเกม เล่น เกมสักเกม
โคตรแหลกเลยก็อดซิลล่าตัวนี้ผมใช้เวลาสร้างนานมากๆเลย
อันนี้คือแบบผมไม่ค่อยไลฟ์สดนะครับ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่
บังคับคนเลยนะ
นะ
เล่นเกมอะไรก็ได้
งั้นผมให้มันเจอฟีนิกซ์แล้วกันผมให้ฟีนิกซ์มาสองร่างเลยร่างนั้นผมยังไม่ปลดล็อกรอผมกำลังรออยู่
อะไรก็ นะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่า เล่นไหมจะเล่นไหม
โอเคมาดูกัน
ใครเล่น
ฟีนิกซ์มาแล้วจุดที่จะลบฟีนิกซ์ได้ไหมฟีนิกซ์บอกเฮ้ย
นั่นแหละ
ฉันชนะได้อยู่แล้วเอาแต่มึงตายหมายความว่าไงวะหมายความว่าไงมึงตายอ่ะมึงบอกชนะเขาได้สบาย
นะครับนะ
นี่นะครับต่อไปต้องเจอกับตัวละครสร้างนะครับที่ไม่ใช่ของผมอันนี้เป็นของคนอื่นนะครับนะชื่อว่าฮอลเลอร์นะครับหรือบักแบคทีเรียนั่นเองซึ่งมาจาก Backroom นะซึ่งมาจาก
เล่นอะไรดี วันนี้ อะเล่นอะไรดี แป๊บนึงนะพี่ขอก่อนนะ
Backroom นะครับนั่นซึ่งเขาออกแบบโมเดลมาได้ดีมากๆนะครับนะ ดูกันว่าเป็นไงนะครับนะก็อดซิลล่าก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรวะเฮ้ย โอเคตายนะครับผมก็นึกว่ารอด
เป็นไงบ้างครับสบายดีหรือเปล่า ผมอยากเป็นไหม
งั้นเจอนี่หน่อยทีเล็กแบบทีเล็กบอสซึ่งโคตรกาก เฮ้ยฉันคือทีเล็กบอสเลยนะเว้ยฉันเป็น unit ขั้น
ฝนตกสลัด
คือหลอดนะครับนะ
ทำไงวะฝนตกมาอีกทำไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่หอยพูด
นะโอเค
ไอ้เหี้ยว่าน
เอาละสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับนะ
พึ่งฝนตกไปสัส มาดูซิว่ามูโต้นะครับอ้าวไอ้เหี้ยนี่ขึ้นอีกแล้วนะครับนะ
ใครไม่ดูไลฟ์สดนี้คือแบบพลาดมากเลยไม่ได้รู้เบื้องหลังของเกมนี้นะครับนะ
นี่นะครับไอ้ตัวนี้นะครับทุกคนจำหน้ามันได้ไหมฟูโต้นั่นเอง female มูโต้
ตัวเกมก็จะประมาณนี้นะครับแต่อันนี้ผม
ใครเคยดูหนัง Godzilla บ้าง Godzilla ภาค
ขอดาวน์โหลดแป๊บนึง
ปี 2014อ่ะผมดูทุกภาคผมรู้ Godzilla 1954ผมชอบ
เรามาสร้างตัวละครเก่าๆกันไหม
1954 คุณชอบภาคไหนก็บอกผมได้
เอาไหม
หรือไม่ต้องบอกก็ได้
ตัวละครที่แบบผมแบบ
โอเคมาดูกันนะครับนะผู้ปรับของ Godzilla คือฟิมิโมโตะฟิมิโมโตะบอก
ทำไว้อะ
Godzilla กูจะตบหน้ามึงทำไม Godzilla ทำไมมันตัวใหญ่ทำไมมันรู้สึกว่ามันตัวเล็กกว่า Godzilla วะ
ตัวละครที่หายสาบสูญไปนะครับ
เฮียตัวเล็กกว่า Godzilla เยอะเลย
แป๊บนึงพี่ขอโหลดตัวละครก่อนก็คือมันจะเป็นบั๊กของแพทคือแพทมันเป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องธรรมดา
นะครับนะเฮ้อ Godzilla ทำให้ฉันได้
ครับมันต้อง
เรียบร้อย มาดูกันสิว่า Godzilla ของคนอื่นนะครับนะที่คนอื่นสร้างเนี่ยจะสู้กับของผมได้หรือเปล่าทุกคนก็ดูราคา ไม่ได้บอกเห็นไม่แดงโง่ราคาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
โอเค let's go
แต่ก็
มาเรามาทำการ
โทษทีก็อดซิลล่าผมมันปล่อยสายฟ้าได้
เรามา
นี่คือโกง
สร้างตัวละครที่
เรียบร้อยนะครับนะ ตายนะครับนะ
เอาละนี่คือตัวละครไททันนะครับนะที่อยู่ในแมปนะครับซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นตัวของคนอื่นที่ผมหอยว่ะ
นี่ครับก็อดซิลล่าปลอมนะครับนะ โคตรอวยเลยสัตว์โคตร สร้างเองอวยเองไอสัตว์ โหนี่นะครับ
จอย
งั้นตัวต่อไปนะครับก็คือ
จี้หอยว่ะ เจ้าจี้หอยบ่นะครับภาพชัดไหมเนี่ยอยากรู้ภาพชัดไหมเนี่ย
เมกากอซิล่า นะครับเมกากอซิล่านะครับ
ปรับดูรายละเอียดได้ไหมภาพชัดปะ
เมกากอซิล่าที่คนอื่นสร้างนะครับโคตรสวยเลยสัตว์ นะครับโอเคมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะ มาแล้ว ไอ้เมกากอซิล่าแกตาย
โอเคเอาละมากันที่โตนะครับ
ไปเลย
เราลองสร้าง
ตายแล้วเหรอ
นะครับเพราะว่าตัวละครมันเยอะในการสร้างที่โตนะครับ
อ้าว แต
โอเค
ก
เอาละ
ครับ
นะเดี๋ยววันศุกร์นี้จะ
Godzilla Godzilla ผมยังชนะนะครับนะก็อดซิลล่าผมยังชนะอยู่
บอกเลยว่ามีตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับที่อันตรายมากๆนะครับแต่ ผมจะไม่บอกหรอกว่าคือตัวอะไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับมันเป็นตัวละครที่แบบ ติดนิ้วปุ๊บตายติดนิ้วปุ๊บตายเลยนะฮะ เอาละซึ่งไลฟ์สดนี้จะไม่ได้ไลฟ์สดนานนะครับนะเป็นแค่แบบมาแป๊บหนึ่งนะครับคั่นเวลาผมนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ผมจะทำอะไรกับชีวิตนะครับ
ผมว่าตัวนี้มันไม่ใช่เล่นๆแล้วผมว่า
เอาละเรามาสร้างอาชีพมาโตตะกันนะครับตอนนี้เพราะว่าพี่โตไม่ควรจะหายสับสูญในแมปนะครับนะเพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมนี่แหละเป็นตัวปัญหานะครับที่ทำให้
มันต้องเจอ unit ของผมเองอะ ไม่งั้นมันสู้ไม่ได้แป๊บหนึ่ง
ตัวละครเก่าๆผมหายหมดนะฮะ
ซึ่งต่อไปนะครับมาเจอพี่การ์ตูนแคทนะครับนะ
แต่งสี แต่งหน้าแต่งหัว
พี่การ์ตูนแคทนะ
ละนอละนอละนออยู่ใส่วะ
ซึ่งพี่การ์ตูนแคทของผมเนี่ยก็น่าสบายนะครับนะ
อยู่ใส่วะ อ๋อ เนี่ย
ก็สบายดีนะครับนะ
นี่คือ step การแต่งของผมนะครับนะผมจะชอบเอานี้แหละเป็นสีผิวนะครับพี่โตน่าจะอาซิมาสาบาเจแก
เฮ้ย การ์ตูนแคททนได้ว่ะเฮ้ย
ที่เราน่าคือมา
ถึกอยู่นะเนี่ยถึกหรือว่ามึงแกล้งถึกวะสัส
เฮ้ย ทำไมกูต้องร้องเพลงนี้ด้วยเวลาไลฟ์สด
โจมตีแตก
โอเค มา ชิคกี้ดิว โอเคสีผิวนี่แหละใช่เลยครับเราจะมาสร้างพี่โตนะครับนะใครไม่ทันช่วยบอกเพื่อนด้วยนะว่าพี่เขากำลังจะสร้างตัวอะไรนะครับนะโอเค
ชิคกี้ดิวเปียวเปียว เฮ้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วแหละ ผมว่าต้อง มาให้เจอชินสไปโนเลย
เอาละต่อมารองเท้านะครับนะพี่โตเนี่ยไม่ได้สร้างยากนะครับเพราะว่าพี่โตเนี่ยแต่งตัวไม่ได้เยอะนะครับ
เจอชินสไปโนเลยเฮียเจอชินสไปโน
ผมไม่รู้ว่าพี่โตใส่รองเท้าหรือเปล่านะตอนเต้นเพราะว่ามันเต้นครึ่งตัวใช่ไหมล่ะ
นี่นะครับนะชินสไปโนนะครับนะ
น่าจะไม่ใส่นะผมว่า โอเคเอาละต่อมาเรามา
เฮ้อชินสไปโนมาแล้วนะครับนะชินสไปโนตัวนี้คือแบบ
เรื่อง กางเกงนะครับกางเกงเนี่ยที่จริงพี่โตเนี่ยใส่กางเกงในใช่ไหมเป็น
ก็ชินสไปโนนะ ก็ มาดูกันสิว่ามันจะขนาดไหนกันเชียววะ
สัญลักษณ์สหรัฐอเมริกาผมจะใส่แพมเพิร์สให้พี่โตนะครับ
ชินสไปโนบอก
จัดไปครับไปเลยพี่โต
กล้ามาอยู่กับฉันเหรอไอ้กอซิล่า
นะครับ
เฮ้ย
จัดไปเอาฮะ
โอ้ยสัตว์เฮ้ย Godzilla ตายครับทุกคน
กางเกงในอยู่ไหนเนาะ
Godzilla ตาย
กางเกง กางเกง กางเกงใน
เฮ้ยผมว่าตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วว่ะ
ไหน อยู่ไหนวะ
เฮ้ยผมว่าตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆละ
กางเกงในอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ชีนสไปโนก็น่าสนใจอยู่นะเนี่ย
กางเกงใน
เพ
กางเกงใน
ราะว่าไอเนี่ยมันจะเป็น
กางเกงในกางเกงใน
แตกตั้งโอเค งั้นให้มันเจอกับ
ทำไมวัยรุ่นแจกวาร์ปหรอออกมานี่
unit ตัวนี้โอ้โห
นะสวัสดีครับพี่คอยเป็นการโอ้จุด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 ขอต้อนรับอยากดูจุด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 
มันจะไหวไหมเนี่ย ทุกคนจะบอกว่า โอ้โหใช่พี่เหมือนจะไหว Godzilla ชนะแน่นอน Godzilla ชนะแน่นอนครับแน่นอนครับ
โอเค แป๊บนึงนะ
Godzilla ชนะ
พี่หานี่
Godzilla บอกตายซะ
กางเกงในของพี่โจนะครับนะที่จริงมันไม่ใช่อย่างนี้นะที่จริงเป็นกางเกงในสหรัฐใช่ไหมล่ะพี่จะเอาเป็นอย่างนี้
ตาย นะครับตาย นะครับนะ พี่เขาเลือดไม่ลดเลยนะครับนะโคตรโหด
นะครับเพราะว่า มัน
ว่าตัวนี้ต้องมาแล้วเหรอฉันมาเพื่อหยุดสงครามนะ
หรือว่าเอาเป็นกางเกงในของเพื่อนพี่โตไปเลย ทำเป็นเวอร์ชั่นพี่โตแบบ
ซึ่งนั่นก็คือเทพเจ้าข่อยนั่นเองแต่เทพเจ้าข่อยกูจะรอดหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่โตนะครับ เป็นสีขาวดีกว่ามานี่ เอาไปอย่างนี้แหละนะครับอาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่
เรียบร้อยนะครับนะ ตายนะครับนะ Godzilla จะไปสู้เทพเจ้าข่อยนั่นเอง
พี่โตลากไหน ดูชื่อนะครับเรียกคอย
สำหรับตัวละครที่ภาคขานี่อย่าเพิ่งไปแตะมันนะคะมันบางทีไอเฮลสไปร์มันเป็น
เป็นชื่อนิรนามแล้วกันนะครับชื่อที่
unit อย่าเพิ่งบอกเลยดีกว่า
ถูกสร้างขึ้นมานะครับนะ ยังไม่อยากให้รู้ชื่อจริงหรือว่าชื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับนะเพราะไปนี้นะโอเค
ถ้ามันชนะปัญญาอ่อนได้นี่คือจบเลยนะ
เอาละ ต่อมาพี่โตมีผมไหม
ปิดไปเดินไปด้วยตัวสุดท้ายเลยให้มันจะ
ไม่มีนะครับมีผ้าโพกหัวใช่ไหมพี่โตมีผ้าโพกหัว
พันยาอ่อนนะครับนะ ซึ่งปัญญาอ่อนเป็น unit ขั้นสูงอ่ะ
หรือวันนี้เป็นการแบบเล่นเบื้องหลังไงก่อนที่ผมจะสร้างอะไรอย่างนี้นะครับนะ
ระดับเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวกูไปฟังคลิปก่อน unit ขั้นสูงนะ
ให้รู้กันไปเลยนะครับ
นั่นแหละขั้นสูงระดับไหนวะ
นี่ไงผ้าโพกหัวอาสีมาสามาแต่พี่โตไม่มีผมนะ
กูก็ไม่รู้กันกูลืม โอเคมาดูกัน
นี่
ตายนะครับ
ตัวพี่โตชัดๆอาสีมา
ตายนะครับนะตาย ตายนะครับนะอาสีมาสามารถต้นตะนะครับนะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยนะครับนะ บ้าบอ โอเคเอาละมา
โอเค
ต่อมาที่
เอา จบเลยครับก็สลักตาย
อะไรดีนะครับพี่โตมีแค่นี้ไหมนะครับ
เอาล่ะ
เรามา
นะครับนะก็
ที่
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละไว้เจอกันใหม่นะครับ
อาวุธกันเลยนะครับนะอาวุธนี้มีอัปเดตมาเพียบนะครับ
บ๊าย
ซึ่ง
บาย